พี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาไต่เขียดเด้อครับพี่น้องครับผม ครับผมตัวเขียดครับ ไต่เขียดอีโมเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม นะครับพี่น้องครับ เขียดอีโมเด้อครับพี่น้องมื้อนี้พามาไต่เขียดอีโมเด้อครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ครับผม นี่ครับพี่น้อง ลงน้ำซ้ำ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับพี่น้องแขก เขียดอีโมเด้อครับพี่น้องครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับพี่น้อง ไต่เขียดอีโมเด้อครับมื้อนี้ ครับพี่น้องครับ เขียดอีโมครับ เขียดอีโมเด้อครับ มื้อนี้หาไต่เขียดอีโมเด้อครับพี่น้อง อยู่ในป่าครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งครับผม เห็นมั้ยเนาะเห็นมั้ยเนาะ นี่ครับ โอ้ได้หลายแล้วครับพี่น้อง เขียดอีโมครับผม กับพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมเนาะพี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ งามเลยครับพี่น้องเขียดอีโมครับผม นี่ครับตัวนึง เห็นไหม อยู่ใส่เนาะ ครับพี่น้องไต่น้ำขางทางได้ครับพี่ ไต่น้ำขางทางครับ พี่น้องสองตัวเลยครับ เอาตัวนี้กันครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ เก็บกันด้วยครับพี่น้องครับผม เขียดอีโมครับมันกำลังงาม นี่ครับพี่น้อง อืมบ่ได้จักตัว ไปครับพี่น้อง อันนี้ก็ข้างคกนะครับพี่น้อง ข้างคกครับผม นี่เขียดอีโมครับ นี่เขียดอีโมครับพี่น้อง ตัวงามขนาดครับพี่น้อง พี่น้องตัวนึงครับผม อืมนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องตัวนึง ครับพี่น้องครับตัวนึงครับ ครับพี่น้องตัวนึงนะครับ ตัวนึงครับ ตัวนึงครับตัวนึงครับ ครับพี่น้อง เขียดโม่หลายครับ ตัวนี้ ครับตัวนึงครับ อืมโอ้แฉะอะไรพี่น้องเลย แฉะอะไรพี่น้องเอ้ย ใส่เนาะ ไหนวะเนาะ ไหนอยู่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ แคะครับพี่น้อง นี่ ครับอีกตัวหนึง นี่ ครับพี่น้องครับตัวนึงครับผม สามเลยครับ จับตามันครับพี่น้องไปแล้วคุณ นี่ ได้แล้วครับผม ครับเขียดโมกำลังงามครับพี่น้อง ไปต่อครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องครับผม จับเขียดอีโม รอดนี้บ่ค่อยมีเขียดครับพี่น้องครับ อืมรอดนี้บ่ค่อยมีเขียดว่ะ ครับพี่น้องครับ สองตัวเลยครับ ไปแล้ว ครับพี่น้องครับตัวนึงครับผม นี่ครับพี่น้องครับผม ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับผมก็เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวน้อยพาลอยแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ก็ช่องก็ยังบ่เติบโตปานใดครับพี่น้องครับก็ขอให้พี่น้อง ทุกๆคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยพาลอยแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ